คำเตือน คลิปนี้อาจจะมีคำหยาบคายและการแสดงที่ไม่เหมาะสมอย่างที่พวกมึงเห็น เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ และถ้าจะมาหาสาระจากช่องนี้ ไม่มีนะคะ ลองเดินเข้าห้องสมุดดูนะคะ อาจช่วยได้ อย่าสาระแนอีดอก
น้ำแก้กล้วยหวานฉ่ำเลยจ้ะ
แต่มันไม่เหมือนแบบน้ำปกตินะ มันไม่ขมเหมือน
อ่ะแก๊กฮวยแก๊กฮวย
ไหนบอกว่าน้ำเก๊กฮวยไงทำไมมาโผล่ที่นี่ได้ไง อ๋อ ไม่ใช่แท้ค่ะ ชอบแต่งหน้าเล่นเฉย สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่
ไส้เมี่ยงค่ะ
อ๋อ เชียงใหม่นั่นเอง
โอเค แล้วอะไรนะเมื่อกี้
และได้ชายสี่
หมี่เกี๊ยวค่ะ
โอเค ก็มาเที่ยวเชียงใหม่นะคะ แล้วก็อะไรอ่ะ
ก็มาเชียงใหม่อ่ะ
เออมาเที่ยวใหม่แล้วก็
แล้วก็หิวข้าว
แล้วก็หิวข้าว
เออ ก็เลยจะไปหาอะไร
แล้วก็มาเดินตลาดค่ะ มาเดินกาดหน้ามอนะคะ แค่นั้นอีออกไม่มีอะไรมากกูไม่รู้จะถ่ายอะไรเหมือนกัน ก็มาเดินแบบว่ากาดหน้ามอเป็น feel แบบว่า เออฉันเรียนมอเชียงใหม่นะ อะไรอย่างงี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันนะคะ เออ ก็เธออะเนาะอีดอกพอได้ร้านเหล้าแล้วก็เลือกกับข้าวไม่ได้อีกมันวุ่นวายเสียจริงเอ๋ย
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
บอกว่ากระเทยอะมันวุ่นวายเนาะ
ไม่ขอได้นะ ร้านข้าวหรือร้านเหล้าร้านข้าวหรือร้านเหล้า
อีดอกพอได้ร้านเหล้าแล้วได้ร้านเหล้าร้านเหล้า ร้านเหล้าหรือร้านร้านเหล้า
เหล้าร้านเหล้า
เมื่อกี้กูได้ยินร้านเหล้านะ
เออ เอาใหม่กระเทยครับ <laughs> กระเทยมันสลวนเนาะบอกว่าได้ร้านข้าวแล้วก็ยังเลือกกับข้าวไม่ได้อีก
เดี๋ยวมึงย้อนกลับไปดูนะ
<laughs> อาหารมื้อแรกของที่เชียงใหม่นะคะทุกคน แอบกินไปแล้วแหละ กินแบบง่ายๆนะคะวันแรก ตอนนี้เราอยู่นิมมานนะคะ รอลิซ่ามิโมซ่านะคะ แบบว่ามาเจอกันโดยบังเอิญหรือเปล่าก็ไม่รู้ งงมากมายังไงอ่ะ อันนี้เราบังเอิญเจอกันหรอ เจอกันแบบไม่ได้ตั้งใจหรอ
สวัสดี
โอ้ยเราไม่ได้นัดกันเลยอ่ะเนาะ มาเจอกันโดยบังเอิญเวอร์
มายังไงหรอ
มาเที่ยวเชียงใหม่เหมือนกันหรอ
ใช่มาเที่ยวเชียงใหม่เหมือนกัน
แล้ววันนี้เลี้ยงอะไรเปล่า
ฮะ
เลี้ยงอะไรเนี่ย
อยากกินอะไรว่ามา
เฮ้ย
โอมากาเสะ
สวัสดีโอเว่น อันนี้น้องเรา น้องใน
น้องแท้ๆด้วยเหรอ
น้องแท้
จริงเหรอ
น้องแท้ๆแม่เดียวกัน
รู้สึกเราบังเอิญเจอกันทุกทริปเลยนะ
จริง บังเอิญจริง
A few moments later.
เออร้านนี้เขาขายข้าวจริงเหรอ หลอกเรามาหรือเปล่าเนี่ย อ๋อมากินข้าวเนาะ
มากินข้าวแล้วที่เหลือก็ค่อยแบบว่า
อ๋อ เครื่องดื่มไม่นับเนาะ
เครื่องดื่มก็น้ำเปล่า
อ๋อโอเคมากินข้าวมากินข้าวเดี๋ยวดูนะคะคนมากินข้าว น้ำเก๊กฮวยค่ะน้ำเก๊กฮวยดื่มน้ำเก๊กฮวยนะคะน้ำเก๊กฮวย ใช่ไหม
เก๊กฮวย
เพื่อสุขภาพเหรอ
ใช่
โอเค โซนโซนอ่ะแล้วทำไมของเธอเป็นสีขาวล่ะ
เดี๋ยว
อ๋อ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ขอบคุณค่ะพี่บิ๊ก
น้ำเก๊กฮวยหวานฉ่ำเลยจ้ะ
แต่มันไม่เหมือนแบบน้ำปกตินะมันไม่ขม
อ่ะเก๊กฮวยเก๊กฮวย
ไหนบอกว่าน้ำเก๊กฮวยไงทำไมมาโผล่ที่นี่ได้ไง
ใบอ่ะ
น้ำฟังเพลง
อ๋อโอเค กูนะอีปะทอง
ปอดบวมเลยเหรอปลาทองอ่ะ ปลาทองปอดบวม
ไม่ใช่แก้มบวมนะ
เออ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 
ทำมาแล้วไม่คุ้มโชว์หน่อย
พูดตลอด
อย่าโกหกอย่าพูดโกหกเนี่ยกล้องถ่ายอยู่อย่าพูดโกหกได้ไหม
เราพูดตลอดว่า
กินน้ำเก๊กฮวยไปกี่เท้าครับเฮ้ยกี่แก้ว
อย่าพูดโกหกเอออย่าพูดโกหกแค่นั้น
ไก่แค่น้ำเก๊กฮวย
ครับ
อย่าพูดโกหกทำอะไรอย่าพูดโกหกทุกอย่างมีหลักฐานถ้าเมาก็พูดว่าเมา
เมาอะไรยังก็คงไม่เมาอยู่แล้ว
หยุดอย่าพูดโกหกนะ
มากับน้องกูไม่เคยพูดโกหก
อืมดีมาก
แต่มึงจะแตกหักไม่ไหวตากล้อง
ดูสภาพตากล้อง
เออไม่ไหวหรอก
เดินตรงๆอ่ะเดินตรงๆ
โคเพนสีสวัสดีครับครับจาน
สวัสดีแม่มึง
อะไรเพนนี่ไว้
อิดเหรอมันมาจากในนรกเหรอ
อีควาย
เออ เอาซิ
มันดอกทองนะ
เออเอาซิ
เอาดิ
ได้ไหม เซนเซอร์หนึ่ง เอ้ พา เจ๊เราพากลับบ้านเนาะ อ๋อ ขออนุญาตนะ
แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวให้ดูหลักฐานค่ะหลักฐาน สุดยอดค่ะสุดยอดค่ะ
เอา ขอฝากช่องนะครับช่องดูไมค์ครับ D O M I K E ครับ
ไม่ได้มา
โอเค
ขอบคุณมากค่ะบ๊ายบายค่ะ
ครับครับขอบคุณครับ
เอาละค่ะกลับถึงที่พักแล้วนะคะแต่ว่าวันนี้มีเซอร์ไพรส์ให้เพื่อนๆนะคะเพราะว่าวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมานอนที่แคปซูลที่แบบว่าเหมือนอยู่ในอวกาศ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อ้าวไม่เชื่อใช่ไหมว่าว่าว่าเหมือนในอวกาศเป็นยังไง
เป็นไงอ่ะ
อ่า ผิดที่หรือเปล่าอีดอก
เอาล่ะ
ใช่
ไหมเอาล่ะทำไงอ่ะ
เขาบอกแต่ตรงไหน
นี่
ไม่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 เมื่อกี้ เมื่อกี้เมื่อกี้ใครบอกว่าแต่ตรงนี้ แต่อยู่นั่นแต่อยู่นั่นนี่ก็ดูดูดูเออ
นี่
แต่เองบอกเลยนะว่าเขาสอน
เอาว่าอาร์ยินดีต้อนรับสู่อวกาศ ไม่มีใครเคยไปอวกาศนะคะ นะมันเป็นที่มาของวลีที่ว่านาซาก็พาเธอกลับมาไม่ได้
อะไรวะ
เอา
ไม่กูกำลังนึกอยู่ว่ากูจะขับให้เพื่อนดีไหม
นี่ค่ะเราก็พาเพื่อนๆเข้ามาสู่ยานอวกาศ เป็นไงล่ะ ฉันบอกแล้วว่าที่เนี้ยแหละ
เรานอนแบบนี้ได้หรอ
จริง
อันนี้มันนอนเล่นคนเดียวอ่ะ
แบบว่าแคปซูลละคนแต่ว่าถ้าแบบว่าไม่รู้ว่าถ้ามาเป็นคู่ก็นอนเป็นคู่ได้ปะหรือว่าไงอ่ะ
ถ้าใครอยากดูรีวิวแบบเป็นคู่ให้
เออใช่ถ้าใครอยากดูรีวิวแบบว่าอยู่ในแคปซูลแบบว่าหนึ่งคู่
ว่าข้างใน
ใช่
มันจะสามารถทำท่าอะไรได้บ้าง
ใช่
ที่มันจะกว้างขนาดไหน
เออมันสามารถได้หรือเปล่า
@fararimstory
ถูกต้อง
ไฟอ่ะเปลี่ยนได้หรือเปล่า
เป็นสีได้ค่ะจะบอกว่าไฟเปลี่ยนสีได้อ่าเขาจะมี option อยู่ตรงนี้
อ๋อ
ไฟเปลี่ยนสีได้
อ๋อปิดไฟนี่ครับ เฮ้ยสีนี้สวย
เก่งมากเลยรู้ได้ไงอ่ะ
รู้ได้ไง อ่าทุกคนจะนอนที่นี่ในคืนวันที่สามสิบเอ็ดแล้วทุกคน
อยู่นั่นแหละ
จะตื่นมาในวันที่หนึ่ง
เออ
พร้อมเป็นคนใหม่
เลิศ
ครับจาน
ดูด้วย
ไม่เชื่อหรอ
กูเป็นสีตอนนี้ ครับจาน
ไม่คืออยากรู้ว่า ไม่เชื่อ อยากเชื่อ เชื่อ
เราไม่เชื่อ เราไม่เชื่อทำไง
อยากให้เชื่อ
แล้วถ้าผมไม่เชื่อ
เพราะว่าวันที่หนึ่งจะต้องคืนมาเป็นคนใหม่
ใช่เราก็ต้องเป็นคนใหม่
เป็นคนใหม่ เป็นคนเนี่ยได้ก่อน
เดี๋ยวเราจะมาส่งทุกคนเข้านอนกันนะคะโอเค
โอเคค่ะ
จานแม่มึง เจอกันในปีใหม่นะคะ
อุ้ย
พวกเรารู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนแปลงไปไหมอ่ะ
เปลี่ยนไปมาก
หรือว่าฉันเปลี่ยนไปคนเดียว
น่าจะคนเดียว
ทำไมอ่ะฉันฉันรู้สึกว่าฉันแบบไม่เหมือนเดิมอ่ะ
ทำไมเหมือนเดิม
หรือว่าแคปซูลที่นี่มันจะทำให้เรากลายเป็นแบบว่า
เป็นบ้า
แอล จี บี ที คิว เต็มตัว
มันไม่ใช่แคปซูลมันคือสติเธอไม่มีสติ
ฉันเหรอที่ขาดสติต้องขอบคุณไซโฮเทลเพราะว่าเราตื่นมาแล้วเรารู้สึกแบบว่า
เกิดการเปลี่ยนแปลงใช่
แสดงว่าแคปซูลเนี่ยแบบมีมาตรฐานนะนอนแล้วก็คือตื่นมาสวยเยี่ยวแตกขี้แตกต้องใส่แพมเพิร์สเลย
ไปไหนวันนี้
ก็วันนี้นะคะจะไปเล่นพารามอเตอร์กัน เดี๋ยวเราจะปิดคลิปที่นี่เลยเพราะว่าอีกคลิปนึงก็จะเป็นคลิปพารามอเตอร์เลย
โอเค
โอเค
แล้วก็ไปดูกันว่าพารามอเตอร์เนี่ยจะทำให้ผมทรงเนี้ยยังอยู่หรือเปล่า
เออผมจะหลุดออกไปไหมหรือว่าลงมายังเป็นสาวซันซิลอยู่เหมือนเดิม โอเคเนาะ บ๊ายบาย